สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาแบ่งปัน เกี่ยวกับค่าใช้จ่ายในการใช้ปลูกผักสลัดนะครับ ก็ จะยกตัวอย่างของโต๊ะปลูกผักโต๊ะนี้นะครับว่าโดยรวมแล้วค่าใช้จ่ายอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเราคิด ไปพร้อมกันเลยนะครับ ก็ชุดนี้นะครับก็จะมีรางผักสลัดนะครับเป็นรางปิด แล้วก็จะมีฝาด้วยนะครับก็ผมจะตีไปเส้นละ300แล้วกันนะครับ เส้นละ300มีทั้งหมด9เส้นนะครับ ก็9 3 27นะครับก็ เฉพาะรางนะครับก็ตีไปอยู่ที่ 2,700 นะครับ แล้วก็ มีตัววาล์วน้ำเข้านะครับวาล์วน้ำเข้าตัวนี้จะเป็นแบบ9หัวนะครับแล้วก็จะมี ท่อน้ำเข้าอยู่ตรงนี้นะครับ รางน้ำเข้าก็ตีไปสัก500แล้วกันนะครับ500บวก 2,700 ก็จะเป็น 3,200 นะครับ 3,200 3,200 ก็มีถังน้ำนะครับเป็นถัง200 ลิตรอันนี้ครับไปซื้อมือ2มาซื้อมาใบละ500นะครับก็ตีไป 3,700 3,700 ก็มีปั๊มน้ำ1ตัวนะครับ ก็ตีไป500แล้วกันนะครับปั๊มน้ำนะครับ 3,700 บวก500ก็จะเป็น 4,200 นะครับ 4,200 ก็จะมีรางรวมน้ำ1เส้นนะครับ รางรวมน้ำ1เส้นตัวนี้ก็ตีไป500แล้วกันนะครับเป็นรางรวมน้ำนะครับ ขนาด2เมตร500บวก 4,200 ก็จะเป็น 4,700 4,700 ก็จะมี ท่อตัวนี้นะครับ 4,700 ตีไป300แล้วกันนะครับมีทั้งข้อต่อแล้วก็ท่อ ก็ตีไปรวม 5,000 นะครับ 5,000 ทีนี้ก็มีโต๊ะปลูกนะครับตัวนี้เป็นโต๊ะสำเร็จรูป เรียกว่าโต๊ะตลาดนัด ซื้อมา ชุดละ400นะครับ4 3 12 4 4 16นะครับ ก็ตีไปประมาณไม่เกิน 7,000 นะครับเฉพาะโต๊ะนี้นะครับ ก็จะสามารถปลูกผักสลัดได้ เกือบ300ต้นนะครับ1รางนะครับจะปลูกได้ประมาณ 29-30 ต้น นะครับสำหรับผักที่เราเห็นอยู่บนโต๊ะนี้นะครับก็เพิ่งขึ้นรางได้2อาทิตย์ ก็จะเห็นว่าโต๊ะชุดนี้นะครับผมยังไม่ได้ทำ หลังคาคลุมนะครับ ก็2วันที่ผ่านมาก็มีฝนตกลงมานะครับ ตกลงมาใส่ผัก ก็จะทำให้มีบอบช้ำไปบ้างนะครับ พอดีหลังคาตรงนี้นะครับ มันตรงกับทางน้ำลงพอดีนะครับ ก็จะทำให้ท้ายรางนะครับ จะมีผักบางต้นได้รับการ น้ำฝนนะฮะอาจจะบอบช้ำแล้วก็เสียหายไปบ้างนะครับ แต่โดยรวมแล้วนะครับ ถ้า ไม่มีหลังคาก็สามารถที่จะปลูกได้นะครับ เป็นแบบนี้ ครับ แต่ถ้ามีหลังคาก็ดีนะครับ ก็จะช่วยทำให้ ป้องกันความเสียหายจาก ลมฝนนะครับ แล้วก็ฝนที่ตกลงมาก็ทำให้ผักเราช้ำได้ แล้วก็ที่สำคัญก็คือ น้ำฝนที่ตกลงมานะครับ อาจจะมีสารเคมีปนเปื้อนนะครับ ก็จะทำให้ไหลลงรางน้ำของเรา แล้วก็ไหลลงมา รวมบ่อพักน้ำนะครับ ก็จะทำให้ค่าน้ำแกว่ง แล้วก็ ค่าน้ำไม่นิ่งได้ ก็จะทำให้ผัก หยุดชะงักการโตได้นะครับ สำหรับข้างหลังผมนะครับ ก็จะเป็นโต๊ะปลูกผักอีกโต๊ะหนึ่งนะครับ เพิ่งขึ้นรางเมื่อวานนะครับ เพิ่งขึ้นได้1วันนะครับ ซึ่งอายุของผักที่ขึ้นรางได้นะครับ ก็โดยประมาณอายุประมาณ 17 ถึง 20 วันนะครับ โดยเราดูจากรากนะครับ รากอย่างน้อยต้องยาวประมาณ 2 นิ้วขึ้นไปนะครับ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงปรับตัว ต้องให้เวลาปรับตัวประมาณ 2-3 วันนะครับ หลังจากปรับตัวได้ก็จะเริ่มโตนะครับ ช่วงนี้ก็จะโตช้าหน่อยเนื่องจากว่ารากยังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ รากก็ยังประมาณนี้อยู่นะครับ ต่างกับข้างหลังนะครับ ข้างหลังรากจะเริ่มยาวแล้วนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูรากกันว่าจะยาวขนาดไหน เนี่ย ไม่แปลกครับว่าหลังจากขึ้นโตได้2อาทิตย์หรืออายุประมาณ 20-30 วันผักทำไมโตเร็ว ก็เพราะว่ารากของผักนะครับ เยอะนะครับ ก็เลยช่วยกัน ดูดธาตุอาหารขึ้นไป ก็เวลาลงก็ลงเบาๆนะครับ ก็จะทำการหมุนนะครับให้เพื่อที่จะให้รากลงไป ผักคอสเป็นผักที่รากยาวอยู่แล้วนะครับ ส่วนตัวนี้ก็กรีนก็กำลังโตนะครับ รากก็จะกำลังจะยาวเช่นกัน นี่รากกรีน พอรากยาวนะครับ ก็จะทำให้ผัก ช่วยกันดูดสารอาหารขึ้นมา ก็จะทำให้ โตเร็วนะครับ สาเหตุที่ทำไมต้องเจาะ รูห่างกัน 20 เซนนะครับ เนื่องจากว่าผักสลัดนะ อย่างที่เราเห็นนะ เขาจะเป็นพุ่ม เป็นพุ่มแบบนี้ เพราะเพื่อที่จะให้มีระยะ ให้ผักได้ขยายนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดชิดกันเกินไปก็จะทำให้ผักชนกันแล้วก็เสียหายได้ ชุดนี้เหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นชุดที่ ปลูกได้ประมาณ 300 ต้นเหมือนกันนะครับ จะให้ดูครับเนี่ยผักที่เมื่อวานที่ได้รับความเสียหาย ก็เลยย้ายมาอยู่แปลงข้างหลัง ก็อันนี้เป็นภาพขึ้นได้วันแรกนะครับ เดี๋ยว1อาทิตย์เดี๋ยวผมจะมาถ่ายอัปเดตความคืบหน้าให้ดูว่าโตขนาดไหน